ป่วนจนแคมป์เดือดอีกแล้วอเลนโดกรานาโช ไม่รู้ทำไปทำไมใส่เสื้อมาคัสแรชฟอร์ดสมัยอยู่แอสตันวิลล่า แฟนผีบอกเลยย้ายไปเลยทั้งคู่นั่นแหละไปอยู่วิลล่าเลยโอ้โหทุกคนครับแหมเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรียกว่าถูกหยิบขึ้นมาพูดคุยกันอีกครั้งครับในในวันนี้ในคลิปนี้ทุกคนโดย วันนี้เราจะพูดถึงอเลนโดกรานาโชครับทุกคน ปีกทีมชาติอาร์เจนตินาทรงดีคนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ต้องทำให้ผู้เป็นกุนซืออย่างรูเบนอโมริมเนี่ยปวดหัวอีกแล้วครับหลังจากที่มีปัญหามากมายที่อโมริมจะต้องแก้ และอันเดรียโดกรานาโชก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในปัญหา จากนักเตะที่เคยเป็นดาวรุ่งฟอร์มดีของทีมจากนักเตะที่แฟนๆสโมสรเนี่ยมองว่าโอ้เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะชั้นนำได้ วันนี้แฟนปีศาจแดงสายหน้ากันไปเป็นทิวแถวครับสำหรับเรนโดกานาโชก่อนอื่นครับทุกคนผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของคอนเนอร์ด้วยทุกคนครับหนึ่งปัญหาที่เราเคยพูดคุยคลิปที่แล้วของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้ารูเบนอโมริมจะพาทีมจะทำทีมของเขาใช้คำว่าทีมของอโมริมครับนักเตะของอโมริมตัวผู้เล่นของอโมริม เขาจะต้องปล่อยนักเตะชุดเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปก่อนครับเพื่อระดมทุนเพื่อสร้างสภาพคล่องให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะพวกเขาก็ต้องกังวลถึงกฎ พี เอส อาร์ ครับไม่สามารถจับจ่ายซื้อขายได้ถ้าไม่ปล่อยนักเตะเก่าออกไปก่อน แต่แม่หนึ่งในนั้นครับนักเตะที่คาดว่าน่าจะออกจากทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดคืออเลฮันโดกรานาโชที่คว้าวัย ยี่สิบ ปีของทีมคนนี้ครับแม้จะไม่ได้แบบเออเป็นเด็กปั้นขึ้นมาตั้งแต่เยาวชนแต่เขาก็ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดตั้งแต่อายุยังน้อยครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผลผลิตของทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกันตอนที่เขาถูกโปรโมทขึ้นมาในทีมของเอริกเทนฮากกรานาโชถือว่าโชว์ฟอร์มที่ดีครับเขาเป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งที่มีทักษะ มีชั้นเชิงมีพรสวรรค์เซนส์ฟุตบอลต่างๆถือว่าเป็นเด็กเป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนของยูไนเต็ดที่น่าจับตามองมากๆแม่แต่ทุกคนครับหลังจากเปลี่ยนผ่านในยุคของเอริกเทนฮากมาสู่ยุคของรูเบนอโมริม ฟอร์มการเล่นของอเดรียโดกรานาโชเนี่ยเริ่มตกลงเรื่อยๆเลยครับเริ่ม ไม่ได้ถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงเพราะอาจจะไม่เข้ากับระบบของอโมริมรวมถึงพฤติกรรมส่วนตัวด้วย แฟนปีศาจแดงต่างเข้าใจและก็เห็นกันดีครับว่าแฟนๆปีศาจแดงต่างได้รับข่าวสารและก็เห็นถึงพฤติกรรมนอกสนามของกรานาโชเป็นอย่างดีครับว่าโอ้โหเขาค่อนข้างที่จะถูกจับตามอง ในเรื่องของทั้งระเบียบวินัยในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มีพี่ชายที่คอยโพสต์โน่นโพสต์นี่มีข่าวลือด้วยซ้ำก็ว่าพี่ชายของกรานาโชเนี่ยมักจะแอบ ปล่อยผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงรายชื่อผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงก่อนลงสนามของปีศาจแดงก่อนเสมอแต่ก็ยังจับไม่ได้นะครับแต่ว่าเนี่ยพี่ชายของกรานาโชเนี่ยตัวโปรดเลยครับบางทีชอบโพสต์โน่นโพสต์นี่ ซึ่งก็คาดกันครับว่าด้วยฟอร์มการเล่นด้วยระบบการเล่นต่างๆกรานาโชอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบน อโมริมในฤดูกาลหน้า แต่แหมเนี่ยครับข่าวคราวมันก็ยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกเมื่อกรานาโชดูครับไม่รู้คิดยังไง ไปหยิบเสื้อของมาคัสแรชฟอร์ดครับรุ่นพี่ที่เขาต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีปัญหากับต้นสังกัดอยู่ในเวลานี้ คือมาคัสแรชฟอร์ดนั่นแหละครับทุกคนเนี่ยไปหยิบเสื้อของแรชฟอร์ดสมัยเล่นกับแอสตันวิลล่าแล้วก็โพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียส่วนตัวครับเนี่ยครับแล้วเขียนแคปชั่นว่า my brother หมายถึงพี่ชายเออพี่ชายของฉันอะไรงี้ซึ่งโอ้โหเป็นค่อนข้างเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าไม่รู้ว่ากานาโชจะเอาเสื้อสโมสรอื่นแล้วก็เสื้อของแรชฟอร์ดมาโพสต์ทำไม ท่ามกลางข่าวสารกระแสที่มันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วว่าตัวเขาจะโดนขายออกจากทีมแทนที่จะพยายามปรับปรุงตัวพยายามจูนให้เข้ากับผู้จัดการทีมให้มีโอกาสได้ลงเล่นต่อไปในฤดูกาลหน้าแต่แหมตอนนี้มันเหมือนเป็นการตอกย้ำเลยครับว่ากรานาโชก็ยังคงทำตัวใช้คำว่ามีปัญหาก็ได้ครับคือล่าสุดเป็นรายงานจากเดอะซันนะครับทุกคนผมก็ยังไม่ได้บอกถึงความน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะแต่เรื่อง gossip เนี่ยเดอะซันค่อนข้าง แม่นยำเดอะซันบอกว่ารูเบน อโมริมเนี่ย เตรียมจะเรียกกรานาโชมาพูดคุยเลยครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไอการหยิบเอาเสื้อแรชฟอร์ดมาใส่ซึ่งโอเคครับมันหนาเราจะบอกว่าผิดไหมมันก็พูดยังไงเดียทุกคน มันเรียกว่าไม่ถูกกาลเทศะดีกว่าเออไม่ถูกกาลเทศะแน่นอนอาจจะมีชื่อของมาคัสแรชฟอร์ดแต่วิลล่าคือสโมสรอื่นแล้วมีข่าวพัวพันว่าจะซื้อแรชฟอร์ดรวมถึงตัวเขาด้วยเนี่ยท่ามกลางข่าวกระแสแบบนี้กานาโชอาจจะต้องทำตัวเงียบๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เขาเลือกโพสต์ภาพนี้ลงในโซเชียลของตัวเองโหเรียกว่ายิ่งโหมยิ่งทำให้กระแสมันลุกลามเข้าไปอีกครับสำหรับกานาโช มีเรื่องปวดหัวไม่เว้นแต่ละวันครับสำหรับแฟนๆของปีศาจแดง